สวัสดีค่ะ พบกับช่อง khongkwan chanel อีกแล้วนะคะ EP 4นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมฟรีไฟนะคะ EP 4นะคะ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมานะคะ ก็คือใครคะแขกรับเชิญ
ค่ะ
ก็คือน้องของเราเองนะคะ น้องของเราก็เล่นนะคะ น้องของเราแค่5 ขวบเองก็เล่นเกมฟรีไฟได้แล้วนะคะ แต่ว่ายังเล่นยังไม่เก่งนะเราจะเล่นกับน้องนะคะ นะ
เล่นแบบได้เจอกันนะครับ
ท้าเข้าเลย
เข้าเลย
เข้าเลยนะคะ ทำไปอยู่ตรงนี้ อาจจะทำไปทางตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ตรงนี้ นี่นะคะโอเคกดเข้าไปเลยนะคะ เข้าเลยนะคะ เพราะว่าเรา add กันไปแล้วนี่เป็นตัวเรานะคะ
เล่นแบบได้เจอกันนะครับ
ใช่เอาแบบอะไรดีจัดอันดับนะอันดับ 4v4
จัด อันดับ จัดอันดับตีตี
เชิญคาถามาก่อนนะ
แล้ว กับข้าวเลย
แป๊บนึงนะ
สั่งก็สิสั่งก็สิ แกงหน่อไม้เหรอ
น้องเราเข้ามาแล้วนะแต่ว่า
แกงหน่อไม้
เราจะมันไม่มีที่ว่างเดี๋ยวเราจะแต่ข้างนอกไปก่อน น้องเรา แป๊บนึงนะ โอเค ไปเลย
เออน้ำยาป่า
นี่นะคะอันนี้คือตัวน้องเรานะคะอันนี้
โอเค
เย็นใหญ่
แต่ว่าทำไมเครื่องเราบั๊กไม่รู้ทำไม
ไม่ถึง ไม่ถึงอะไร
มีขายทุกวันหรือเปล่า
ทำไมของหนูทำไม
น้ำยาป่าโอเค
เริ่มเลยพี่ฝัน
รู้แล้ว
เออเออเออได้ได้
โอเคนะคะเดี๋ยวเราทำเรื่องกันนะคะ
มาส่งถึงบ้านเลยเหรอ เออตรงข้ามเยื้องๆกันเนี่ย
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝันเดี๋ยว
เออ
พี่ฝันนะ
ไหนดูซิกิจกรรมอะไรมา
เขาไปขายตลาดขายอะไรแล้วมันเวลามันน้อยอะดิ
อันนี้
พี่ฝันหนูได้รอรถอันนี้
พวกแม่ค้าไอ้นี่
รอรถ แล้วก็ได้จะกินปืนเอา
เอาอย่าเพิ่งแลกดิจะ
2 ทุ่มอ่ะเดี๋ยวเขาก็เจาะเลิกละ
เฮ้ยได้จะกินปืน
เอาแล้วจะซื้อรถไหมอย่าเพิ่งแลกดิ เดี๋ยวจะซื้อรถไหมก็เก็บอันนี้ให้ได้10ก่อนแล้วจะซื้อรถอันนี้
กาทาเนี่ยกินเริ่มหมดเลยเนี่ย
เก็บรอรถให้ได้10ก่อนใช่ไหม
กาทา เนี่ยกินเริ่มไปเลยเล่นแล้วเนี่ยไม่พูดกันไม่ฟังเลยเนี่ยเลอะหมดเลยเห็นไหมเนี่ย เอากระดาษเปียกมาเช็ด
โอเคนะคะเดี๋ยวรอก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เราต้องเรียนออนไลน์ประมาณบ่ายโมงนะคะทุกคนเดี๋ยวดูก่อนเราจะต้องนั่งดูก่อนเพราะว่า teacher เราส่งมาก่อนเวลา หรือเปล่า รอเพื่อนเราอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู
เริ่มเลย
ตัวละครเรานะคะ ว่ามีตัวละครก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็แบบไม่ใช่สายเติมนะคะ
พี่ฝันหนูได้จะกินก่อน
นี่นะคะ นี่คือเสื้อของเราเยอะ เยอะค่ะ เยอะ เยอะแต่ว่า
กินน้ำกินท่ายังอะคาทา
นี่ น้องรองเท้าก็น้อยน้อย
ทา น้ำท่ากินหรือยัง
อะไร
กินน้ำหรือยัง
ดีแล้วไปเลย
รู้แล้วเดี๋ยวขับขึ้นก่อน โอเคไปเลย
เอ้าพี่ฝัน มันไม่มีแมวหนูอ่ะ หนูไม่เห็นแมวหนูอ่ะ
ไม่รู้อะ
พี่ฝันมันเริ่มไม่ได้อ่ะ
เออไม่เป็นไร
โอ้ยอยากเล่น
นะ ฮ่า
อยากเล่นนะ พี่ฝันแมวหนูหายอ่ะ
ไหน
เนี่ย
หาเพื่อนออกไปแล้วอะ น้องไม่นะเดี๋ยวพี่แบบเดี๋ยวเราจะ ให้น้องเราก่อนนะคะทำไมแมวหายไม่รู้ นี่มีแล้วนี่ <laughs> โอเคนะคะ เราจะเริ่มดีไหมอ่ะ เดี๋ยวเราเชิญเพื่อนมาก่อน เพื่อนเราหายไปไหนเราไม่รู้ ไปเริ่มเลยแล้วกันนะคะทุกคน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเอา
เอ้า มันไม่ได้อ่ะ
กด ไปนะคะ เราจะเล่นกับน้องนะคะ ดูเลยดูดูห้องเราบักนะคะดูเลย โอเค นี่นะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้คือน้องเรานะคะ นี่น้องเรา โอ้ยมีคนใส่ชุดเหมือนเราด้วย
แต่หมวกไม่เหมือนแต่ตัวละครไม่เหมือนกัน
มีคนใส่ ไม่เป็นไร
ตัวละครไม่เหมือนกันนะ
ตัวละครเหมือนเนี่ยเหมือน
แล้วเขาไม่ใส่
เออไม่เป็นไร นี่นะคะน้องเรานะคะ นี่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 น้องเรา ไปไปไป
พี่แล้วพี่แล้ว
ไปเลยส
ของขวัญของขวัญ
ิ ไปไปไปทุกคนทุกคน ทุกคน จะไปไหมอ่ะ
นั้นตามหนูมานะ
ไม่เอาไม่อยากไปกับคาถาเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
มาแล้วคาถา เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว พี่ฝันพี่หนูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยคาถาอยู่ได้แล้ว
ฝรั่งเหรอ
เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ได้มันอยู่ข้างบนอยู่บนอยู่บน บนอยู่บน ตายแล้วตายแล้วเพื่อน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 ใจเย็นโอ้โห เออหือ ทุกคนเชียร์ไปนิดเดียวเองเราจะเล่นสัก ประมาณไม่รู้อะเออ
ประมาณไหนก็
สองตามั้งอีกหนึ่งตา ลุกซี่คุณ ลุก
อุ้ย ไปเลย
ปิดไมค์กระทามานี่
ตามคนผู้หญิงมานะ
เออเออเออไปไปไปเอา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 
พี่ฝันตามหนูมา
เฮ้ยโดนโดนโดนกระทะกระทะกระทะระวังกระทะระวัง ระวังระวังกระทะระวัง
ระวังด้วยนะเดี๋ยวใจบ้าน
อ๋อ
เฮ้ยพี่ฝันพี่ฝันพี่ฝันมาช่วยหนูหน่อยมาช่วย
ไม่ใช่ โอ๊ยมันช่วยไม่ได้อะแล้วพี่เอา โอ้โหเพื่อนระวังนะเพื่อนโอ้ยโอ้ยจะสู้ได้ไหมเนี่ยเอ้ย
มีถังขยะด้วย แอมไม่ถังขยะได้หรือเปล่า
ระวังหลังด้วยนะ เพื่อนไม่ทำเอา
ได้ปืนมันหนูเลยอ่ะ
โอ้โหโหมันอยู่บนหลังคา ว่าแล้วต้องอยู่บนหลังคาว่าแล้ว ซื้อปืนเล็งดีกว่าดีกว่าปืน
นี่ได้ตะกรีนปืนตะกรีน
ดูตัวเราสิคะทุกคน EP อันนี้เป็น EP ที่4นะคะ
ได้ตะกรีนปืน เฮ้ย ได้เลยว่ะ ได้เลยว่ะ ขึ้น
ไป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 เลย
แต่คนผู้หญิงมานะ แต่ที่คุณอะใช่ไหม
ไปเลย ระวังมันด้วยมันอยู่ตรงนั้นเพื่อนมันขึ้นมาแล้วก็ทาไปดักตรงบันไดไปดักบนตรงบันได
ตรงนี้
ก็ถ้าเดี๋ยวพี่ดักตรงนี้เองเดี๋ยวมันลงมาแล้วเดี๋ยวพี่ดักตรงนี้
โอ้ยเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว เย้
เดี๋ยวพี่ดักตรงนี้เดี๋ยวพี่ดักตรงนี้
พี่ฝันช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยมาช่วยหนูหน่อยหนูอยู่ตรงข้างบน ช่วยหนูหน่อย
คานลงมาคานลงมาเฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาเฮ้ยเอา
Run, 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 run,
มันอยู่ไหนอะ
run. พี่ฝัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด
พี่ฝันหนูตายอ่ะก็หนูบอกแล้วว่าช่วยหนูหน่อยสิ ก็บอกว่าช่วยหนูสิพี่ฝัน ขบวน ขบวนขบวน
เย้นะชนะ จักรู ชนะอ่ะ
กระลูนี
เอาปืนลูกซองเลยค่ะ
ไปไปไป
เยี่ยมเดี๋ยวฉันจะทำ
เอาพี่ฝันไม่เห็นแมวหนูเลยอ่ะ
เยี่ยมเลย
มันไม่เห็นแมวหนูอ่ะ แมวหนูหายไปไหนอ่ะ แมวหนูหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันน่าจะอยู่ข้างกระทะไปเร็วไป เร็ว
เฮ้ยหนูไม่เห็นแมวหนูอ่ะ
เร็วขึ้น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 ตรงยางขึ้นเพื่อนเพื่อน เพื่อจะขึ้นไหมอ่ะ
เอ้ยพี่ฝันช่วยหนูหน่อย หนูอยู่ ตรงที่เดิมอ่ะช่วยหนูหน่อย ช่วยยิงหน่อย
ไอวอลกันก่อน
มาช่วยหนูหน่อย หนูอยู่ข้างล่างหนูอยู่ที่เดิมหนูกำลังแอบตรงกลางตรงนี้อยู่ มาช่วยหนูหน่อย หนูโดนคนอันนั้นแล้ว มาช่วยหนูหน่อย
First blood, double kill.
โอ้ ตายแล้วอ่ะโอ้ย ได้ได้ได้แบบนี้ต้องเจอแบบนี้ต้องเจอ โอเคนะคะ เหตุผลที่เราไม่ซื้อลูกซองเพราะว่าลูกซองมันยิงไกลไม่ได้เฮ้
ฉันซื้อปืน
ตุ๊ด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 อ่ะฮะฮะ
หนูให้ปืนเล็ก
อ่าฮะ
หนูให้ปืนเล็ก
ฮะ
อ้าว
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เอาแบบ
ตุ๊ดตูมานี่คำมาตุ๊ดตูมาซิปีตุ๊ดตูบาสกามาตูยกเกมานี่มานี่มานี่นี่มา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 นี่นี่
เอาของ ของรางวัล
ขึ้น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 เฮ้ยท้าบังไอ้ว่ากัน
เหรอ พี่ฝันแต่หนูไม่มีไอโฟ
เออเบาๆหน่อยนะ
หนูไม่มี
ของหวาน
อะไรเฮ้ยเฮ้ย
ของหวาน
ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
เบาๆหน่อย นี่ก็โดนตีทั้งคู่เลยนะ
โอ้โหแพ้ไปที่เรียบร้อย
โอ้
แหวว
คนนี้ที่
โอ้โห อ้าว
หมดแล้วมั้ง
อะไรอ่ะไม่มีอะไร
เมื่อกี้ปิดอะไร
เอามาเดี๋ยวเชิญเพื่อนมาเลย
พี่ฝันเดี๋ยวเพิ่งนะอย่าเพิ่งไปนะหนูขออันนั้นก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะ
เร็วเดี๋ยวเพื่อนออก
เออกินข้าวยังอ่ะ
พี่ฝันหนู
รอบนี้ต้องชนะครับทุกคนนะ
ไม่บอกนะ
เดี๋ยวเสียงนะค่อยๆเลยนะ
ไม่บอกนะว่าจะทำอะไร
เสียงดังนี่โดนตีทั้งคู่เลย
ไม่บอกนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเพื่อนหัวเราะอะไร
ไม่บอก
เพื่อนหัวเราะอะไรของเธอนะอย่ามาแอคเก่งเอมันแอคเอง
ทำไมมัน ไม่เห็นแมวหนูอ่ะ
ไม่รู้ โอ้จะกรูรอบนี้จะชนะนะทุกคน โอ้โห โอเค teacher ยังไม่ส่งมาดูแล้ว
เอามันพี่ฝนหนูอยากให้มันมีแมวอ่ะ
ไปไปไป
แมวหนูตายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยก้มก่อนเฮ้ยเราต้องก้มก่อน เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ฝนขอฟังแขกก่อน
ก้มก่อนก้มก้มก้มเราต้องขึ้นไปข้างบนแล้วก็ก้ม
ขอฟังแขกก่อนนะ
เฮ้ยมันมาด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ด้วย เฮ้ยมันแปลงไปต้นไม้มามันแปลงไปต้นไม้ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ตอนนี้ยิงว่าโอ๊ยกระทะ
พี่ฝน อยู่ไหน แล้วไปกุตเตอร์
ยิงมันก่อนอย่าเพิ่งชุบ
มันใช่ชอบ
ยิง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  เอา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 
ช่วยด้วย
โอเคมีคนช่วยหนูเลยไม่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  โอเครู้ตัว อ่ะหุยเลยหุยอ่ะหุยเลยหุยหุยเลยหุยอ่ะหุยเลยหุย
ฉันเก่งมาก
อ่ะหุยเลยหุยอ่ะหุยเลย
เอาพันพันพันยาก็ได้มาเลยเฮ้ยก็ได้ยิงมาเลย
ยิงไปที่หน้าเลย
มันยืนนิ่ง <laughs> มันยืนนิ่งมันยืนนิ่งหัวไม่ใช่หน้าค่ะทุกคนน้องเราไม่
ยิงไปที่หัวเลยเห็นไหม เห็นไหม
ก็เขายืนนิ่งแบบนี้มันก็ง่ายไง
ใช่ถ้ายืนแบบเหมือนนะคือแบบง่ายมาก
ตุ๊ตูมาในคำว่าตุ๊ตูไม่ชูปีตุ๊ตูบาเซกามาตูโยกามิยามาแกมากรุกรุมันเรือต่อไปวุกรุ
จริง ตัวเล็กนะพี่
ตุ๊ตูมาในคำว่าตุ๊ตูไม่ชูปีตุ๊ตูบาเซกามาตูโยกามิยามาแกกรุกรุมัน
ได้ยังไงยิงหัวไหม เห็นไหม ยิงหัวเลย เห็นไหมยิงหัวเลยพี่ฝัน เมื่อกี้เห็นหรือเปล่ายิงหัวเลยอ่ะ
ไปไปไป
เก่งหรือเปล่า
เออเออเออ เฮ้ยระวังระวัง เฮ้ย ทำไมมันฆ่าไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นมาแล้วก้มก้ม
พี่ฝันดูมันมีรูตรงนี้
ก่อน มันมา มันอยู่ตรงนั้น
แต่หนู
อ้าวยิงอะไรกันแน่เอา
เฮ้ยพี่ฝันหนูเห็นแล้ว
เฮ้ยมันอยู่นั่น
พี่ฝันหนูเห็นแล้วมันอยู่ตรงเรือ เห็นหรือเปล่า
เออ
โอ้ย
เฮ้ยช่วยด้วย
ลงทางเลยจ้ะช่วยหนูด้วย ไม่นะมันมาจากไหน
เอามันอยู่ไหนอะเฮ้ย
พี่ฝันต้องข้างหน้าไง
อ้าวตายแล้ว แล้วมันยิงมาได้ยังไงมันยิงทะลุเหรอ
โอเค
มันยิงได้ยังไง
หนูตายอ่ะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะหนูไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้โหตายไปที่เรียบร้อยนะครับผม เล่นอีกตอนนึงนะพี่จะเรียนแล้วนะ แต่รอบหน้าเล่น PKXD ให้นะคะลีน
หนูด้วย
เมื่อไหร่จะซื้อลูกซองได้สักทีอ่ะขอบคุณนะที่ช่วยไม่มีใครย่อให้เลยอ่ะ เราอ่ะไก่เองแหละ
เวดู
<laughs> มีแค่น้อง
ไม่ใช่ลูกโป่ง
ขอลูกซองหน่อย
ไม่ให้ไม่ให้
ไม่ใช่เดี๋ยวต่อยเดี๋ยวเอาปืนยิงเลย
<laughs>
พี่ก็ไม่เจ็บเหมือนกัน
หลบได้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 นะหลบได้นะ
ให้ reload กระสุนแบบเร็วๆ
เฮ้
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวนั่นไงได้เฮ้ยเพื่อนใจกระทะเพื่อน อยู่บนอยู่บน
พี่มันอยู่ใกล้ ช่วยหนูหน่อย
กระทะลงมา
ไม่จะช่วยด้วยก็บอกว่าช่วยหน่อยจริง ช่วยหน่อยช่วยด้วย
First blood.
พี่ฝันก็บอกว่าช่วยจริง
โอ๊ยก็มัน ต้อง โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ โดนระเบิด โยนระเบิดใส่กระทาดีกว่า
ไม่ได้หรอกนะไม่ได้หรอกนะ
อยู่นิ่งๆพี่ไม่โยนหรอกถ้าโยนฆ่าพี่เลย
ไม่รัก ไม่หรอก ไม่หรอกอ่ะโยนมาเลย โยนมาเลยโยนมาเลยจะทำอะไร โยนมาเลย ช่วยด้วย
โดนไล่ถ้าโดนไล่ อยู่ไหนอะ
ข้างหลังอะ
โอ๊ย โอ๊ย ตาย
แม็กกี้เรานี่ แม็กกี้เรานี่ แม็กกี้เรานี่
ตายเลยโอ้ my god
แม็กกี้โรนี่ แม็กกี้โรนี่แม็กกี้โรนี่ เอามานี่เห็ด
อะไร
เห็ดตรงฉันเองอะ เอาโยนมาเลย
เราจะโยนไปหามัน
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก
โยนไปหามันเฮ้ย
พี่ขวัญ ไปโยนแต่เพื่อนทำไม
ไม่ได้โยน
ดูสิลูกหนู
เฮ้ยไปช่วยเพื่อนกันนะเฮ้ย โอ๊ยยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า
ช่วยด้วยมีใครช่วยฉัน เสร็จแล้ว
เฮ้ยอยู่นั่น ช่วยพี่ด้วย
ช่วยหนูหน่อย ใครช่วยหรือเปล่า มีใครช่วยหรือเปล่า มีใครช่วยหนูหรือเปล่ามีใครช่วยหนูหรือเปล่าโอเคโอเคโอเค
ลบลบลบ
ไปแล้ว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 
มันอยู่ไหนอาหารเหรอ
สเตนักกี้ อัสเตนักกี้ เฮ้ยอันนี้มันมีเฮ้ยนี่ไง บ๊ายบายนะเพื่อน ว้าววันนี้โอเด ใครให้หมวกอ่ะ ใครให้หมวกหนูอ่ะ ไม่
อุ้ยอุ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ย พี่ฝันน่ะ พี่ฝันไม่ช่วยหนูก่อนเลยเนี่ย
อุ้ยกระสุนหมดอะ ตัวเลย เย่ชนะค่ะเป็นไง
วง อุ้ย วง เมื่อกี้เห็นวงเมื่อกี้หรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนที่เห็น ปืนนี้กับปืนนี้
ฉันจะโยนระเบิดไปใส่มัน
กับอัน นี้กับอันนี้กับอันนี้กับอันนี้ กับอันนี้กับอันนี้กับอันนี้ กับอันนี้กับอันนี้กับเฮ็ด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 
อยู่รวมกันไว้
เฮ็ด ไหน
กระทะไป เฮ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
นี่นี่นี่
นั่นไงมันหลบอยู่
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยฉันก่อนช่วยฉันเนี่ย
ดูดิ
โอ้
มันช่วยไม่ได้ก็เธอเพราะว่าเพื่อนต้องยิงไงโอ๊ยได้ที่หนึ่ง
ไม่หนูที่หนึ่ง
<laughs> อร่อย
ยี่ของหนูไม่ทำไมในท็อปเด็ดหนูที่หนึ่ง
ไม่เชื่อหรอก
เชื่อเชื่อ
ไม่เชื่อเลย คนบ้าบอ
เฮ้ย
ไปค่ะอีกตาหนึ่งค่ะ
หนูฆ่าได้หนึ่งคนพี่หวันได้
แล้วไง
ฆ่าได้
4 คน
พี่หวัน
จบ
พี่หวันไม่ได้ฆ่าใครเลย
ไม่โอ้ดูน้องเราดิทุกคน แบบ